สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว งานอีกาเช่นเคยนะครับ ก็นี้จะเป็นของมือหนึ่ง 22 เซนนะ จะเป็นฮานากิกุริโกะแล้วก็มุโรตะโชโกะนะ ที่อยู่แก๊งบูโซ กุริโกะก็จะอยู่ซูซูรันเป็นราชาปีศาจ มา เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ กล่องมาใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ เนี่ย ดูดิ นี่แหละของมือหนึ่ง คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง หรือว่า จะแบ่งเป็น2คลิปดี2ตัว เพราะมันใช้เวลาในการกรีดเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตัดต่อให้ ในการกรีดแล้วกันเนาะ เพราะการกรีดมันต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องมาสภาพแบบ เย็นนิดนึง มาแกะเลยครับ โอ้ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะเนี่ย กล่อง <laughs> นี้ได้มาจากแม่ค้านะครับ กล่องขยับนี่ โอเค กันกระแทกมาพอสมควร แต่ถามว่ากล่องมือหนึ่งเนี่ย แพ็คมือหนึ่ง มันไม่ต้องใส่กันแทกเยอะแล้ว เพราะว่ามันกันแทกอยู่แล้วในแพ็คนะ ชึบ กล่องมาแบบโล่งๆ โอเค ก็ ถามว่ามันก็มือหนึ่งมันก็ ปลอดภัยอยู่แล้วแหละ เพราะกล่องมันค่อนข้างใหญ่งาน ของอีกาเนี่ยนะครับ เรามาตัวแรกก่อนดีกว่า แล้ว มุโรตะโชโกะค่อยเก็บไว้ทีหลัง แกะแล้วนะครับ อ๋อลืมไปสั่งเสื้อ p.a.d มาด้วย เสื้อตัวสีขาว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังนะ วันนี้เราเอาแก๊งซูซูรันก่อน ซูซูรันพระเอกของเรื่อง แต่ว่าไม่ได้อยู่ในภาคโบยะฮารุมิจินะ คนนี้ จะอยู่ในภาค Worst เป็นภาคของ ฮานะตัวละครตัวเอกหลัก แพ็คเหลืองนิดนึง โอเค ถือว่าโอเคนะครับ งานนี้ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกรีดกัน ป้าย <laughs> มา แกะที่เรียบร้อยตอนแรกแกะสวยๆเนาะ แบบกรีดแพ็คสวยอะไรเงี้ยไปมาเหมือนกล่องมันก็เก่าแล้วล่ะมันก็กรอบ กรีดไปปุ๊บหักปักเลยเป็นรูโบ ก็ เวลาขายก็สมมุติถ้าเราไปขายเนี่ยมือสองอะ ถ้ากรีดแพ็คสวยๆมันก็จะได้ราคานะ แต่ถ้ากรีดแพ็คสภาพนี้ราคาก็จะตกมานิดนึงเล็กน้อย แล้วแต่คนซื้อว่าจะซีเรียสหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ถ้ากรีดทั้งทีอ่ะ ถ้าเราคิดว่า เราจะเก็บมันไว้แล้วอ่ะ เราก็กรีดไปเลย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเละหรืออะไรเพราะเราก็จะเก็บไว้ ถูกปะ อนาคตเราไม่รู้ไงว่าเราจะชอบ อยู่หรือเปล่า แต่สำหรับผมกูริโกะเนี่ยมันต้องมีแล้ว เพราะมันคือราชาปีศาจเขาบอกว่าเปรียบเสมือน ลินดาแมนคนที่สองเลยนะ ยังไม่มีใครชนะเขาได้ ในภาคของ Worst นะ ภาคของ Worst เป็นรุ่นน้องของภาค เรียกเขาว่าอีกา แก่แล้วครับ นี่ ฟีด สวยงาม นะ สวยงามเลย ก็ อย่างแรกเรามาดูฐานก็ แกะฐานออกมา ฐาน ก็เขียนภาษาญี่ปุ่นนะ อ่านไม่ออกหรอกแต่ก็ต้องเป็นชื่อของกูริโกะอยู่แล้ว นี่ งานสวยใช้เล่นเลย นี่ สวยเลย อ้าว เห็นไหม งานถือว่าโอเคเลยนะ สี เนี่ย เดี๋ยวเราไปกลับกล้อง ดูกันละกันเนาะ นี่ ไปเดี๋ยวเรากลับกล้องกัน เชฟ นี่งาน กูริโกะนะครับ แต่ว่าในการยืนยากอยู่นะ ก็นะ น่าเป็นตำหนิจากโรงงานในการยืนเดี๋ยวก็ต้องหาอะไรหนุนที่เท้านิดนึง แต่ถามว่างานรายละเอียดถือว่าโอเคไหมก็โอเคเลย นี่ สี นี่โอ้ ชัดเจน ลายมังกรกระเป๋าโซ่ นะครับ โทรศัพท์ไหนดูเบอร์สาวสิ <laughs> กุริโกะเนี่ยเป็นเจ้าแห่งผู้หญิงนะเจ้าชู้มากสับรางมัน10คนโทรศัพท์เปลี่ยนวันละเครื่องเคลี้ยงทิ้งเคลี้ยงทิ้ง อย่างเดียว ถ้าใส่แว่นนะจะดีมากเลย ผมมี โครงการจะทำแว่นโมใส่ให้กุริโกะอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าจะใส่ยังไง แว่นมันจะใส่ยังไงวะก็งงเหมือนกันนะก็ต้องตัดขา เหรอ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเราไปต่อคลิป กับกล้องเหมือนเดิมมา รีวิวกากแบบต่อ ก็ถือว่างานก็ โอเคนะสี สวยงามใช้ได้ สุดยอดเลยบอกเลย นะ สวยเลย กุริโกะ เดี๋ยวมุรตะโชโกะค่อยเป็นคลิปต่อไปดีกว่า คลิปนี้เอา ฮานากิกุริโกะก่อน กะ ไหนๆก็ suzuran ละ อยู่เครือเดียวกับโบยะงั้นเราก็มา เสื้อ p.a.d ดีกว่า อ๋อยืนยากเหมือนกันนะเนี่ย ยืนยากอยู่นะ หรือว่าเก้าอี้มันไม่ดี อ๋อโต๊ะไม่เท่ากัน โต๊ะไม่เท่ากัน มาเดี๋ยวเรามาสกรีดเอ้ยไม่ได้กรีดไม่ได้กรีด แกะ อันนี้เหรอ ก็เป็นเสื้อ p.a.d. นี่ เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเนอะ เดี๋ยว ไปดูเดี๋ยวไปกลับกล้องเอ้ย เอาใส่นี่ก่อน เป็นรอยนิดหน่อยเป็นรอยนิดหน่อย ไม่ซีเรียส นี่ ไปเราไปดูกันชวบ อ๋อ มีรอยดำนิดหนึ่งเนาะ ตำหนิหน่อย ไม่เป็นไร ของมือสองได้ราคามาก็ไม่ถือว่าแพงมาก อันนี้ก็จะเป็นชื่อของแก๊ง p.a.d เนาะ เนี่ย เห็นไหม เขียน โอเค ก็ถือว่าสวยงาม สวยงามตามท้องนา <laughs> ไป ถือโอเคเลย ใช้ได้ สวย รอบหน้าต้องจัดสีดำแล้วแหละ <laughs> สำหรับวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ก็เป็นกูริโกะกับเสื้อ p.a.d เดี๋ยวผมจะถ่ายต่อเลยมุรุตะโชโกะ แต่ว่าเดี๋ยวเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวจะเป็นวันพรุ่งนี้ดี เดี๋ยวค่อยว่ากัน งั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย